อ้าวลูกหลานอยู่ในความสงบ มันสงบอยู่แล้วล่ะมันหน่อยคนนะลูกหลานเนาะ นับเสาศาลาใส่คนมือนี่อาทิสู่เสาศาลาบ่ได้เสาศาลาหลายกว่าคนมือนี่ หลวงพ่อที่บอกภาษาบ้านเฮาน่ะ ให้ลูกหลานได้ยินได้ฟัง พอหลวงพ่อหนีจากวัดไปออกจากวัดไปหลายมือลูกหลาน ออกไปตั้งแต่วันที่หก มันนี่เป็นวันที่สิบมันกลับมาวันที่เก้านะลูกหลานนะ ออกไปวันที่หกกลับมาวันที่เก้า และเมื่อนี้เป็นวันที่สิบ วันพุธที่สิบ เมษายนพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันนี้เป็นวันขึ้นสองค่ำ เดือนห้าปีมะโรง พระในวัดของเราสี่สิบเอ็ดรูปนะลูกหลานนะ แต่มือแต่มือนี่ลงมาฉันสามสิบสองงดฉันเก้าโอ้พระงดฉันหลายองค์ แล้วก็มีลงท่าน มีไอ้ผู้ที่ฝากจัดจตุปัจจัยมา ทำบุญ คุณหยก โตโยต้าโคราช และก็นายแพทย์สุพิษกันชัยพร้อมครอบครัวจังหวัดพังงา ขาประจำ อยู่แล้วนะแต่ว่าโรงท่าน ที่หลวงพ่อ ประกาศไปแล้ววันที่ยี่สิบเจ็ดเมษายนนะลูกหลานนะมื้อนี้เป็นวันที่สิบเลยได้ อีกสิบเจ็ดมื้อ อีกสิบเจ็ดมื้อก็เป็นวัน เกิดของหลวงพ่อละ ฉลองแปดสิบปีหลวงพ่อนะลูกหลานนะแต่ลงท่านมากมื้อนี้ นี่พระเพิ่นรายงานให้ฟังนี่เก้าสิบเจ็ดคนเจ้าเก้าสิบเก้าสิบเอ็ดลงท่านแหละนะ ผู้ที่จะมาจองลงท่านก็จองไว้แต่เนิ่นเนิ่นเนิ่นก็ดี เพราะว่าคณะกรรมการผู้จีดี ต่อน้ำต่อไฟไปให้ ก็จะได้รีบทำแต่ที่แรก บ่แม่นที่มือมือชุดท้ายยังบรรลุปุบปับมาแลนหนาแลนหลัง ชนหนาชนหลังกับเบิงเบิงแหละก็ เป็นภาระสำหรับผู้ที่ ดูแล น้ำดูแลไฟให้นะ แต่ผู้ที่จะจองนะก็บอกว่ากันผู้บท ผู้มีภาระธุระอย่างอื่นก็บ่ต้องเว้ากันละ ผู้ที่อยากจะมาอยู่แต่ว่าจองช้า ควรจะจองเร็วๆสักหน่อยก็ดี เพื่อ คณะกรรมการผู้ดูแลเรื่องน้ำเรื่องไฟจะได้สะดวกนะ หลวงพ่อลงไปกรุงเทพเมื่อวานนะลูกวันที่หกนะลูกหลานนะไปฉันอยู่โรงพยาบาลศูนย์อุดร แล้วก็ลงกรุงเทพ แต่เมื่อนี้ที่บ่เว้าหลายแต่ฝนกำลังเร่งลงละลูกหลานนะ เมื่อคืนเนี่ยเมื่อวานเนี่ยหลวงพ่อกลับมาประมาณสัก ทุ่มสิบนาทีนะถึงวัดป่านาคำน้อย พอขึ้นเครื่องบินประมาณบ่ายบ่ายสี่โมงเมื่อวาน ไปขึ้นอยู่ สุวรรณภูมิ อ่าแล้วก็มาลงอุดร แล้วก็มาขึ้นฮอดฮอดวัดพอฮอดวัดหลวงพ่อก็ แลงไปเบิงหมองงานเลยวันนั้นไปงานนะที่หลวงพ่อหน่อยเพิ่นเบิงเพิ่นกำลังเท เอ่อเท เขื่อนนักฝายน้ำล้นวันนั้นไป หลวงพ่ออยู่อุดรหลวงพ่อก็โทรมาถามเว้ยไปไหนหน่อยเว้ยวะ ฝนตกบนในวัดเท่าอุดรฝนตกได้เว้ยวะ โอ้กำลังลงมาหลวงพ่อสั่น ทั้งฟ้าห้องทั้งมืดครึ้มสั่นเอ้ยอย่าเฝ้าเด้อฝนเด้อวะ ฟังฟังคำหลวงพ่อก็ได้หลวงพ่อเทศ ปูนแล้วสักวันยังคอยตกเด้อฝนเด้อวะ หลวงพ่อก็เลย มาจากอุดรพอมาหอดดีกว่ามาจากทุ่มกว่าหลวงพ่อก็เลยลวงไปเบิงเลย ไปเบิงงานของกับท่านหน่อย เขากำลังเทกันแต่พุทธพื้อยู่ <laughs> เออกำลังเทปูนนู่นไป ใกล้สิแล้วแล้วนะไป เออเพราะนั้นหลวงพ่อก็กลับมากุฏิ เออประมาณสักเที่ยงคืนเท่านั้นแหละโอ้ ทั้งฟ้าทั้งฝนทั้งฟ้าห้อง ทั้งฝนก็เทลงมาเมื่อคืนเนี่ย เที่ยงคืนวังนาฬิกาเที่ยงคืนพอดี โอ้ตกอยู่หลาย หน้าที่คือกันจนเฮ้านอนหลับปะมันนอนไปฝนตกเมื่อคืนเมื่อเช้าก็ยังตกเดี๋ยวนี้ก็ยังตกอยู่เนี่ยนะ ยังแรงอยู่ เออแต่ว่าไปเมื่อเช้าหลวงพ่อก่อนไปบิณฑบาตหลวงพ่อกับเฝ้าไปเบิ่งคือกันนะย่านย่านเขื่อนพังวันลงไป แต่ว่าน้ำบ่ท่านขึ้นนะน้ำมันยังคือเก่าอยู่ แต่ว่าตับฟังมันเออ ดินพังพังทะเลทลายได้หน่อยนึงอยู่ เพราะมันน้ำกัดเซาะ นี่แหละลูกหลานเลย เออเมษาปีนี้คือว่ามันสิฮ้อนมันสิฮ้อน พญาแถนก็หดน้ำก่อนนะวันไป หดน้ำไปก่อนเลย แล้วเย็นไปแล้วเย็นแล้ว แต่เมื่อวานเมื่อก่อนฮ้อนคักฮ้อนแน่ดีเลยลูกหลานเลย เออ ดินฟ้าอากาศ หลวงพ่อก็ยังว่าเออ คนโบราณชาติไทยของเฮาเนี่ย ฉลาดหลายเติบอยู่ได้หลวงพ่อว่าว่า ในช่วงเทศกาลเนี่ย แปลว่าเดือนเมษาเนี่ยทุกปีเนี่ยแปลว่ายี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดนี่แปลว่าฮ้อนที่สุด ของเมืองไทยเฮานะไป เออคนโบราณเขาผู้เฒ่าผู้แก่เขาเกิดก่อนเอ้ยย่ำฮ้อนให้จะได้ สินางจุกปุกนางจักปักนางตาก อากห้าปากสังงาบสังเงยอยู่ซื่อๆให้จะได้เอาน้ำมาหดกันเล่นก็น่าใช่ไหม คนโบราณก็เลย ตั้งเป็นสงกรานต์ขึ้นว่าเอาน้ำมาหดกันเล่นมันไปให้มันเย็นมันไป <laughs> เออน้ำอยู่ในสางอยู่ในบ่อแต่ก็ขนมาเตรียมไว้มันไปเพื่อหดกันมันไปเพื่อจะให้มันเย็นมันไป เพราะว่าอากาศมันร้อนได้แม่นบ่ล่ะ นี่แหละแต่ว่าคนโบราณชาติไทยของเขาเนี่ย จะเลื่อนไหลเติบไปเด้อ่านพุนะฟ้าห้องแล้วลูกหลานได้เอาละว่าทนี้แล้วพ่อแล้ว ฟ้าเขาจะ บ่เห็นด้วยมาเอารับพ่อนำบัดนี้เนอะ ฟ้าห้องแล้วฟ้าห้องเสียงดังแล้ววะ หลวงพ่อหลวงพ่อให้พ่อองค์เดียวก็ได้ดอกมันนี่นะ <coughs> ยะถาวาริวหาปุราปาริปูเรนติสาคารัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังกิปเมวะสมิจาตุสัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโทปนารโสยถามณิโชติระโสยถาสัพพีติโยวิวัชชานตุสัพพโรโค วินัสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะ อภิวาทนาสีริสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏานติอายุวันโนสุขังภาลังภวะตุสัพพะมังคลัง ราขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะ สัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะ สัทธาโสถีภวันตุเต โอ้เสียงฝ่ายังห้อง กันนำทีแล้วเกินลูกหลานเอาเอาละ รับศีลรับพรท่านอาหารเนื้อบัดนี้เนอะ
ท่านสามารถติดตามรับฟังพระธรรมเทศนาของหลวงพ่ออินทร์ถวาย สันตุสสโก ผ่านทาง Facebook และ Youtube นอกจากนี้ท่านยังสามารถติดตามรับฟัง และดาวน์โหลดพระธรรมเทศนาของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ในรูปแบบ เอ็ม พี สาม และหนังสือ อีบุ๊ก รับฟังสถานีเสียงธรรมเพื่อประชาชน ร่วมทำบุญและติดตามข่าวสารจากทางวัดป่านาคำน้อย โดยการแอด Line Official ชื่อบัญชี แอดวัดป่านาคำน้อย และเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท วัดป่านาคำน้อย ดอท คอม สุดสูสัง ละพเตปัญญัง ตั้งใจฟังด้วยดี ย่อมได้ปัญญา